ด้วยการทำงานด้านก๊าซชีวภาพมานับสิบปีทำให้สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานที่มีของจริงให้ศึกษา
โดยหน้าที่หลักๆของสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงาน ม.เชียงใหม่นี้นะครับ ก็จะเป็นแหล่งศึกษาดูงานเรื่องก๊าซชีวภาพมาตั้งแต่อดีต ใครที่สนใจจะผลิตก๊าซชีวภาพหรือไบโอก๊าซก็จะมาพึ่งที่นี่เป็นหลักกันละครับ และด้วยความเชี่ยวชาญที่มีมาอย่างนมนาน จึงทำให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีก๊าซชีวภาพ ถูกตั้งเป็นฐานการเรียนรู้ฐานหนึ่งของสถาบันวิจัยแห่งนี้เลยละครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับระบบแก๊สชีวภาพนะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองได้ ศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นเรามองเรื่องแก๊สชีวภาพยังไม่ใช่เรื่องเป็นหลักของเรื่องพลังงานทีเดียวนักเรามุ่งเน้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ควบคุมเรื่องน้ำเสียมากกว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมมากกว่าจริงเมืองไทยเรายังไม่ค่อยจะรู้มากนักในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีแก๊สชีวภาพนะครับก็ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากประเทศเยอรมันมาให้ความรู้ หลังจากนั้นมาเราก็มีการสร้างคนนะฮะที่มีองค์ความรู้เรื่องนี้นะครับก็พัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับ จนจนเป็นที่ยอมรับนะฮะเป็นที่ยอมรับแล้วว่าเทคโนโลยีการนำแก๊สชีวภาพมาใช้เนี่ยเป็นเป็นความจำเป็นคือว่าถ้าเราไม่เอาระบบนี้มาใช้เขาก็ต้องกำบัดบำบัดน้ำเสียอยู่ดีนะครับซึ่งถ้าไม่บำบัดน้ำเสียนี่ก็จะเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างที่เราพบกันอยู่ปัจจุบันนี้
แม่ อย่างนี้โรงงานหรืออุตสาหกรรมที่มีน้ำเสียก็เท่ากับว่าได้ใช้พลังงานฟรีๆเลยสิครับเนี่ย นอกจากนี้นะครับ เงินทองก็ไม่รั่วไหลออกนอกประเทศด้วยครับ เพราะเทคโนโลยีการผลิตก๊าซชีวภาพที่นำมาใช้ในปัจจุบันนี้ ก็เป็นเทคโนโลยีฝีมือคนไทยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอุตสาหกรรมใดพร้อม และมีวัตถุดิบเพียงพอก็อย่ารีรอนะครับ
ปัจจุบันนี้ทำก่อนได้ก่อน <laughs> นะครับ ยังไงแล้วแต่เราต้องเสีย ค่าพลังงานในการบำบัดน้ำเสียแน่นอนซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยเมืองไทยทำได้แล้วมีมืออาชีพหรือว่ามีหน่วยบริษัทที่ปรึกษามากมายในประเทศไทยเราซึ่งสามารถเข้าไปให้บริการได้ในหลากหลายรูปแบบในอีกห้าปีนี้อุตสาหกรรมทั้งหมดน่าจะมีระบบนี้หมดนะครับ ส่วนในฟาร์มปศุสัตว์เองนะครับทำระบบนี้ไปแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยส่วนใหญ่นะครับก็ก็เชื่อว่าอีกห้าปีนี้ข้างหน้านี้ก็คงจะ มีระบบผลิตแก๊สชีวภาพได้ทั้งหมด
นอกจากการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตก๊าซชีวภาพเพื่อรองรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์และอุตสาหกรรมที่มีน้ำเสียเป็นหลักแล้ว การนำก๊าซชีวภาพมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งของสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานเพื่อแก้ปัญหาเรื่องวิกฤตพลังงานที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ท่านผู้ชมครับชุมชนและภาคการเกษตรยังมีของเสียและเศษวัสดุเหลือใช้จำนวนมาก ขณะเดียวกันเราก็มีหน่วยวิจัยที่มีความรู้หากนำเอาจุดแข็งของทั้งสองฝ่ายมารวมกัน ก็จะเป็นการนำเอาศักยภาพด้านพลังงานที่มีอยู่ มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ซื้อเสื้อแอโร่ช่วยช้างแปดเชือกกลับบ้าน